โอ้ยสุขีมันเสมอมันเครื่องไม่ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีไอ้เหลือ
เอาเป็นว่าบ่มีได้บ่ตำบักหุ่งบ่กินได้บ่
บ่มีบ่ได้เด้อค่ะ มันร่างกายต้องการปลาแดกไหมคะช่วงนี้ค่ะอย่าอย่า
อ๋อดังเดิมแสดงว่าเป็นคนใต้ตัวสั่น
เป็นคนใต้ค่ะ อยู่เกิด
แหล่งใต้ได้ไหม
แรงหน่อยนิดนึง
เอาลอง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 เอาเอาแฟนกลับทางใต้หน่อยเอาแรงเลยปาดบักพริก เอาละเว้ย กูว่ากูกินเผ็ดแล้วเว้ยโอ้ยกูคืออยากนะมึงแถวว่าย่ำใดมึงสิกลับประเทศมึงนี่ ฮะ เอา
อ้าวแต่พอกูจะกลับมึงก็ไม่ให้กลับแต่พอกูบ่นมึงก็บอกให้กูกลับ
บ่ได้ย่อ บอกจากใจ ว่ามักหลายและถูกใจแต่เจ้า
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดให้ใจอ้ายบ่คือเก่า
คิดถึงหน้าเมียอีตอนโทกิกคิดถึงหน้ากิ๊กลีตอนฟุ้งซานแอบพากิ๊กแล้วไปเที่ยวเมืองการให้เมียเฝ้าบ้านอยู่ที่อุบล
ติงลิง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 ตกสางหางสานจิงลิง
เออ
ติงลิงติงลิงติงลิงติง
สวัสดีครับเพียวๆเร็วๆกับเหลือเฟือ Channel ครับผม อ่ะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ น้องกระต่ายพรรณนิภาน้องเนมสุรพงศ์โทรมาหาผมบอกว่าจะมากินข้าวด้วยตอนนี้พากันเดินเข้ามาแล้วครับอยู่ทางโน้นไอ้จอนมึงรู้จักใช่ไหม
อ๋อ อ่าใครนะ
เอากระต่ายไม่รู้จักกระต่ายเหรอ
ไอ้กระต่ายที่เป็นสัตว์ชนิดเหล็ก
สัตว์
ที่ชอบกระโดดแล้วก็กินผัก
กระต่ายที่เป็นศิลปินนักร้อง อันอันที่มึงพูดก็ถูกต้องอันนั้นคือตัวกระต่าย
อ่า
แต่นู่นเขากำลังเดินเข้ามาแล้วไปเดี๋ยวไปเจอ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ตัวกระต่าย
มา ไม่ใช่มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วอันนั้นน่ะใช่ตัวกระต่ายไหม
อาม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 าโอเคสวัสดีครับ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 
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยสุขีมันเสมอมันเครื่องไม่ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีไอ้เหลือ
มึงไหมไทยวะนี่ฮะ
บ่แมนไหมทองคำ
อ๋อไหมทองคำ
บ่แมนไหมไทย
อ้าวอ้าวนี่มาครบแล้วนะครับน้องกระต่ายพรรณนิภา
อ๋อ
เนี่ยน้องเนมสุรพงศ์ครับ มึงเป็นไผ
ไหมทองคำสวัสดีครับ
มื้อนี้พากันมาเห็นอย่างล่ะ
มื้อนี้ค่ะมาเล่นงานอยู่ไกลๆกันเลยมาสิมาแวะกินข้าวจักหน่อยได้บ่คะหิวข้าวแหม
อันมากินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคุยเองซื้อซื้ออะไรมาครับ
อ่าทำไม
ซื้อลาบงัวลาบก้อยลาบหมาก็มีค่ะ
เฮ้ยโอ้
โอ้ยรับหมากับมี่ ลูกว้าวเล่นบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกำลังเห็นเขาถือถุงมาเยอะใช่ไหม
บ่เล่นค่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถือให้ครับ
โอ๊ยขอบคุณ
โอ้โ
โอเค
ค่ะ
หเขาทั้งกินเลย
เดี๋ยวผมไปก่อนพี่
อ่ะเดี๋ยวมาไปมึงจะไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวกูคุยกับเขาก่อนมึงไปจัดใส่จานไว้เลยอ่ะวันนี้มาก็คือมากินข้าวน้ำไอ
แม่นค่ะ
โทรมาแล้วน้องเนม
อันมานำกันครับ แต่ว่าอั่นตื่นสวยครับ อันทีมงานถิ่มอยู่โรงแรมนะครับย่างนำก้นกันมาเลยครับ
อ๋อยางน้ำกลนกันมา
ย่างซ้อนท้าย
ได้อีหยังมาฝากไอ้แน่ว่างันบักจอนเอาไปแล้ว
อันได้อันนี้ผมได้
อีหยังงัน
เป็ดครับ เป็ดหน้างอคอหักจากอัน
อ๋อ
บางปะกงครับ
อ๋อได้เป็ดมาฝากบางนั้นมึงได้ยังมานั่นน่ะนะ
ได้เนมสุรพงษ์มาครับ
ได้เนมสุรพงษ์
สุรพงษ์ครับกระต่าย
ไปรับพระเจ้ามา
แมนมาบ่ถือก
คือกระต่ายมาเล่นงานเมื่อคืนนี่อยู่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ค่ะอยู่นวนครก็เลยแวะมากินข้าวนำอ้ายก่อนสักหน่อย
หูอยู่ตัวว่ามาหาอ้ายบ่ได้กินได้ตำบักฮงบ่มีได้อ้ายบ่เคยกินตำบักฮงเด้อ
อย่าว่าค่ะหนูนี่ ต้องกินฝีมือหนูแหละแต่มื้อนี้
ผู้ใดมากก็ว่าเออมันมีแต่ตำบักฮงตอนรับแขก เอาเป็นว่าบ่มีได้บ่ตำบักฮงบ่กินได้บ่
บ่มีบ่ได้เด้อค่ะมันร่างกายต้องการปลาแดกไหมคะช่วงนี้
โอ้ย
บ่มีพิษกันว่าท่าน
เอาเอาเอาถ้าอยากกินนะเดี๋ยวเขามันตากแดดเดี๋ยวไปยืนเอ้ยไปไปยืนว่าซั่นไปนั่งเว้ากันข้างในดีกว่า
ครับ
เนาะอ่ะไปต้อนรับครับเชิญครับมา ส้มตำเมืองเลย ทำไมต้องบอกว่าส้มตำเมืองเลย
คือว่าจังซั่น
กระต่ายเป็นคนจังหวัดเลยแม่นบ่
ที่จริงอ่ะหนูบ่เคยบอกเลยเลยค่ะที่จริงหนูอ่ะเกิดอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองเลย
เอา
วังอยู่ป สี่ ปห้านี่แหละค่ะ
เอาบ่
แม่นค่ะ
อ๋อดังเดิมแสดงว่าเป็นคนใต้ก็สั่น
เป็นคนใต้ค่ะอยู่
แหล่งใต้ได้ไหม
แรงใต้นิดนึง
เอาลอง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 เอาเอาแฟนกลับทางใต้หน่อยอ่ะแรงเลย
แรงได้นิดนึงนะคะแรงตายต้องบอกคือไหมคะหนู
เอาเอาแบบว่าอ่าสสวัสดีค่ะพี่น้องชาวใต้หนูหนูกระต่ายพรรณนิภานะคะอ่าประมาณนี้อ่าแหล่งเป็นภาษาใต้นะ
ที่ว่าจังไหนครับ
เออหนูก็บอกบ่คือเลยค่ะ
ไม่ก็หวัดหวัดดีค่ะนุย
สวัสดีค่ะ
กระต่ายวันดีค่ะนะคะ
เอาแล้วแล้วพ่อแม่เป็นคนใต้เหรอ
บ่ค่ะเป็นคนอีสานแต่ว่าไปรับจ้างกรีดยางอยู่นั่นนะคะแต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยได้ออกไปไสเลยส่วนมากก็ไปแค่โรงเรียนไปโรงเรียนก็อยู่แต่กับตัวตัวเองตัวเองจังซี่แหมค่ะไม่ไม่ค่อยได้แบบว่ามีเพื่อนเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคว้าวว้าวอีสานดีแล้ว จะแหล่งใต้ทำพื้น
ไม่ก็เห็นบอกว่าเกิดที่สุราษฎร์ธานีไง
ค่ะแต่ว่า
อ๋อพ่อแม่พาไปกรีดยางแต่สมัยน้อยๆก่อนเข้าวงการตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
แม่ ตอนนั้นหนู อายุประมาณหก หกขวบเจ็ดขวบเลยค่ะที่เรียนอยู่ภาคใต้อะค่ะ
อืมอ่ะอันนี้คือกระต่ายบานนี้ส้มตำนี่เคยตำอยู่เคยตำอยู่แล้วไม่ต้องถามเห็นปะ
แม่นค่ะ
อ่ะเพื่อนๆเฮาสิตำบอกฮวงไปแล้วคุยกันไปเว้ากันไปน้ำเด้
ได้
อ่ะตำไปน้ำแล้วก็เว้าไปน้ำเด้นะเอาเอาเลยเอาเลยตำไปเลย มาทางเนมเนม คือสองคนนี้ผมโฟกัสเรื่องงานแล้วก็เรื่องเสียงเรื่องเรื่องการเป็นศิลปินจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับผมบอกนะครับพี่น้องนะเอาขอบอกเป็นภาษาอีสานเนี่ยก็ได้ครับเนื่องจากว่าน้องสองคนนี่เป็นคนอีสาน
แมนครับ
แม่นบ่หน้าตาโตคือคนเหนือว่าแม่นบ่ เนมเป็นคนจังหวัดไหน
คนขอนแก่นครับ จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่นแก่นขอนขย้อนพูดไทยไม่แข็ง
อำเภออย่างอำเภออย่าง
อำเภอชุมแพครับเอ้ยอำเภอสีชมพูครับ แต่ว่า อ่ามันผมอยู่กึ่งกลางระหว่าง อำเภอสีชมพูกับอำเภอชุมแพนะครับ
อืม เออเฮาเฮาบ่มีเอาเอาต้องต้องต้องเออหยิบมาห้องเนี่ยอยู่ซื่อๆก็เป็นประโยชน์นะแม่มึงแม่
ขอโทษได้หลายครับ
เออ
เออต๋องไหมไหมไหม
เออไหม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 ซื้อไหม
เอาไหมต่อ
มึงเปลี่ยนซื้อปีหนึ่งจักเทียเดี๋ยวนี้ฮะ
สิบเทีย
ปีละสิบเทียตกลงให้กูเอิ้นว่า
ไหมทองคำ
ไหมทองคำคุณเต๋านี่ก็เป็นศิลปินตลกนะฮะเมื่อก่อนก็อยู่พี่ดีดอกมาดันอยู่พี่โน้ต อยู่หลายๆคณะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราเว้ากับเนมก่อนขอคุยกับเนมก่อน เนมนี่เป็นคนอำเภอหยังเกาะ
อำเภอสีชมพูครับจังหวัดขอนแก่นครับ
อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
มันติดติดกับอำเภอชุมแพครับ
อ่า
ตอนอายุเรียนจบมสามเนี่ยก็มาเรียนเทคนิคอยู่ชุมแพครับก็จากบ้านมาชุมแพประมาณยี่สิบกิโลครับ ก็เลย ถ้าบอกว่าอำเภอสีชมพูน่ะคนสีบ่ค่อยรู้จักครับ
เป็นคนชายแดนบ่
ชายแดนใส่ของมึง
อ้าวก็ชุมแพครับสีชมพูไง ก็อยู่ตรงชายแดน
อยู่กึ่งกึ่งกลาง
อ๋อมันติดกันเออนั่นแหละอ่ามึงถูกของมึงอยู่ถูกของมึงมึงเข้าใจถูก
แล้วมึงเถียงกูทำไมอ่ะ
กูไม่ได้เถียงเดี๋ยววันนี้ได้กินส้มตำ
เออกูรู้แล้วได้กินส้มตำไม่เขาเขาเอาเป็ดมาด้วยกูเห็นแล้ว
บักข้านี่ตาดีเว้ยอ๋อมึงเอามามึงมาดูแล้วเหรอ
นี่กูจัดจานอยู่นู่นแล้วไง
เดี๋ยวรอแป๊บเดียว
มึงคุยเสร็จนี่
เฮ้ยในระหว่างที่เราคุยปาดบักพริก เอาละเว้ย กูว่ากูกินเผ็ดแล้วเว้ย อีหลาบักพริก
หนูหนูกินเผ็ดด้วยค่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้ให้ให้พี่น้องเบิ้งในโคกนะอ่ะอ่ะนี่นี่เบิ้ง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 คุณนะบักพริกเออมันต้องได้จังซี่จอนสุดยอดเลยจอน
น้อง น้องเหลิมใส่มะละกอหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่คือเขาตำเครื่อง
แหลกก่อนนะคะ
ปรุงเครื่องก่อนนั่นวะ
แม่นะคะปรุงเครื่องแล้วก็จังเอาเส้นใส่
อืม อ่ากระต่ายนี่รู้อยู่แล้วมีหลายเพลงเจ้าของผลงานอ่าหลักๆเลยก็คือตัวละครลับมันบ่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเพลงอย่างอีก
มีตัวละครลับสันดานเก่าเจ็บข้อเมาแล้วก็คืนหอดสองลังยังบ่ลืมหัวใจหนูว่างค่ะ
อืม
หลายๆเพลงเลยค่ะ
หลายๆเพลงพี่น้องรู้จักอยู่แล้วนะครับส่วนเนมเนี่ย แพ้ทางผู้สาวเฒ่าตัวไปลงมักผู้ใดล่ะ
ก็ผมเป็นคนที่มักสาวรุ่นพี่อยู่แล้วครับรุ่นพี่เนี่ยเขาจะพวกที่อายุอ่าประมาณสามสิบกว่าเนี่ยเขาจะแต่งตัวดีดูดีนะครับพูดถึงว่า
หูงานหูงาน
แมนแมนเขาแต่งตัวดีหรือว่า อะไรจังว่าแหละก็คือแพ้ทางสาวเฒ่ากับจังว่าแหละสาวเฒ่าในความหมายผมคือบ่แม่นสาวเฒ่าที่อายุแบบ จนเฒ่าจนเนิ่นยายเด้ไม่แม่นนั่นหมายถึงเฒ่านะเกิดก่อนเขาประมาณเฒ่าก็เขาแบบประมาณห้าปีถึงสิบปีประมาณเนี่ยนะครับก็ยังสวยอยู่นะ
เพลงนี้แต่งเองบ่
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อก็ตอนนี้โอ้ย จากจากวิวแล้ว
สี่สิบห้าล้านครับ
สี่สิบห้าล้านวิวแล้วครับแพ้ทางผู้สาวเฒ่าบ่
แม่นครับ
ครับเอาตอนนี้เขาคุยกันไปนะครับ เบิ่งอีกแป๊บเดียวครับพี่น้องครับ ตอนพริกทั้งนั้น
อืม โอ้นางอยู่นี่ก็ได้กลิ่นแล้วตำพริกแต่ละครั้งมันก็จะมีกลิ่นออกมา ไม่มีกลิ่นมาแล้วก็เลย ปลาร้าก็ไม่มีมีแต่พริกประมาณยี่สิบกว่าเม็ด
เฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบหรอกกูดูแล้วประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราให้ให้ดูตอนที่ตักออกมาอ่าถ้าเบื้องตอนที่ตักออกมาก็แล้วกันครับพี่น้องครับช่วงนี้พวกเขานั่งเบาแล้วก็คุยกันไปนั่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นหยัง
ถามได้ไหมเพลงเขามีอยู่
อ่า
เพลงเขาเนี่ย
มีเพลงอยู่เป็นบ่
ครับผม
เออโอเค
เดี๋ยว บอกชื่อเพลงก่อน ขี่เพี้ย
อ๋อ
พิมพ์เข้ามาขี่เพี้ย
ในสังกัดของไผ
เพชรอินดี้เรคคอร์ด
อ๋อ
ครับพลพันเล่าเป็นพระเอก เอ็ม วี
เอาพญพลนั่นน่ะ
แม่น
มึงกับพญพลยังมาท่านทีมกันบ่เดี๋ยวนี้
ทิมจังไดเราเมาย่ามใดแล้วก็นอนมองนั่น
นั่นมึงก็ใส่ลายอ้ายกูเราบ่เคยเมาดอก หาเว้า
คือหมายถึงว่าแล้วคือเบาหวานขึ้นนะนะบ่เกี่ยวกับเรา
อ๋ออ๋ออ๋อเบิ่งโอ้อันนี้สูตรเมืองเลยอีหลีบ่
สูตรหนูเอง <laughs> ที่จริงก็คือหนูหนูมั่วเองค่ะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำอีหยังก็
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เอาอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
บางมื้อก็ใส่บักพริกหลายบางมื้อก็ใส่บักเขียหลายครับ
เมื่อกี้ผงชูรสซ่อนซ่อนนี่ไหม
เฮ้ย
ใส่
กูอุตส่าห์กูอุตส่าห์ให้กล้องเขาโฟกัสมาทางเขาอยู่แล้วตอนเขาใส่ผงชูรส
เอาเขาเป็นคนเบิงเนาะ
อ่ะอ่ากระต่ายเนี่ยว่าตรงๆก็คือเขาวงการตะหน่อยแม่นบ่
แม่นค่ะหนูเริ่มร้องที่จริงหนูเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ตอนอายุแปดขวบอะค่ะเริ่มอยากร้องเพลงว่าช่วงนั้นก็คือฟังเพลงแล้วก็อยากร้องตามเขาจังซี่นะคะแต่พอแต่ว่าบ่มีโอกาสที่สิได้ร้องพอมาอยู่บ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะก็ไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนสันติก็ไปร้องเพลงนะเสาธงไปร้องเพลงก็เข้าชุมนุมแบบอ่านาฏศิลป์บ้างเข้าชุมนุมแบบว่าโป่งล่างจังซี่นะคะเพื่อที่จะของสิได้ร้องจังซี่นะคะแล้วก็ร้องมาเรื่อยๆในชุมนุมแล้วก็มาเจอใช่ค่ะมาเจอแม่แม่ครูแม่ครูก็ให้ร้องอยู่ที่หน้าห้องก่อนแล้วก็แล้วก็เลยได้ฟังหนูร้องแล้วก็เลยว่าหนูนะร้องเพลงโอเคดีแล้วก็เลยให้หนูนะไปร้องหน้าเสาธงเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเริ่มแรกก็มีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของชุมนุมนะคะชื่อครูใหม่ว่าสิเอาหนูไปเฮ็ดก่อนแล้วไปนี่เพิ่นก็บ่มีเวลาอาจารย์ไพบูลย์เราก็เลยได้เอาหนูมาเฮ็ดต่อค่ะ
อืมอืมอืมแต่ถือว่าประสบความสำเร็จตอนหน่อยเนี่ยปัจจุบันนี่ตอนนี้เพิ่งเท่าไหร่เองกระต่ายเพิ่งอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ปีนี้หนูยี่สิบค่ะ
โอ้เห็นไหมไอ้จอนประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะไม่ไม่ไม่ใช่ยี่สิบเด็ปีนี้ยี่สิบถ้าต้องบอกว่าประสบความสำเร็จตั้ง
ห้าปีครับ
ย้อนไปประมาณห้าปี
ประมาณสิบห้าปีนี่แหละค่ะ
ตอนอายุ
สิบห้าปีก็ดังแล้ว
เออ
สิบ
เก่งอีก
สิบห้าปีมีบ้านมีรถมีบริษัทเป็นของกับของมึงอายุเท่าไหร่จอน
กูสามห้ายังนองทุ่งนาเลยอยู่เลย
โอ้ยบอกเป็นตะเลียตนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหาเงินกลับประเทศให้เด้อ โอ้โหกินตอนนี้ไหมอือหือ
นี่ค่ะปลาแดก
เตะเตะดังใช่ปะ เอาเอาตำไปล่ะ เนมเนมนี่เนมนี่มีมีจากอ่าซิงเกิลแล้ว
โอ้ก็หลายเพลงครับพี่ที่แบบมีคนรู้จักแน่นะครับมีฉันไม่ออนซอนครับประมาณสองร้อยกว่าล้านวิวครับ
เออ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 
เออแล้วก็นี่เจ้าฮูบอก็ร้อยกว่าล้านครับมันร้อยร้อยสามสิบหรือร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ร้อยกว่าล้านวิว
สองร้อยล้านวิวมีแต่ละทุกเพลง
คนไทยยังมีแค่เจ็ดสิบล้านคนน่ะ
ทำไม
จะมีสองร้อยล้านวิวได้ยังไงคนไทยมีแค่เจ็ดสิบล้านคน
เขาดูซ้ำเขาฟังซ้ำบักปอบมึง
เอ้า
ฟังเพลงมึงฟังเทียเดียวสิบ่เขาไม่ได้ฟังครั้งเดียว
เอ้าแล้วฟังฟังซ้ำแล้วมันเหมือนเดิมไหมล่ะ
มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อมึงจำเพลงไม่ได้มึงก็เลยฟังซ้ำ
เออเออ มึงนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูให้กินเป็ด
ทำไมไม่บอกว่าเพื่อนบ้านเขาก็ฟังเป็น
อืม
ลาว
ใช่
เมียนมาเขมรมันถึงร้อยล้านวิวอินโดนีเซียเขาก็ฟังเพลงไทยยุโรปเขาก็ฟังเพลงไทยเดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวยุโรปกันด้วยเนี่ย
สรุปไม่มีคนฟังซ้ำใช่ไหม
โอ้กูเมื่อยนะมึงนั่นแหละเขาฟังย้อนกลับไปกลับมาเขาฟังซ้ำเพลงเพราะไงเขาถึงฟังซ้ำที่หลายๆล้านวิวเนี่ยคือเขาฟังซ้ำเพราะเพลงเพราะเพลงติดหูอะไรอย่างนี้มึงเข้าใจป่ะนี่กูเมื่อยเมื่อยกูต้องมาค่อยอธิบายมึงฟังนี่เอาเอาเฮ้ยใส่ใส่บักฮุงแล้วใส่บักฮุงแล้ว
หอมมาก
หอมหอมหอม
เตะดัง
อ่าเตะดังถือว่าได้กินประจำอยู่แล้วบ้างสองคนนี่ปกติเดินสายอยู่ทางอีสานอยู่แล้วมันวะ
ครับแม่นครับ
เออ
เลยค่ะหนูตำบักหุ่งขาดว่าได้ค่ะ
มีคอนเสิร์ตซูมือป่ะนี่
บัวครับก็เดือนนึงก็มีมันสิบสิบห้างานครับประมาณนี้ครับที่เหลือก็หลังจากนั้นก็เฮ็ดแต่งเพลงเนี่ยแล้วก็ไปเฮ็ดดนตรีเนี่ย
อ๋อโอ้
ต้องซิมแล้วเลยค่ะ
แล้วเหรอเว้ย
ให้ฝรั่งชิม
เอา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 ผู้ใดซิมก่อน
ฝรั่ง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 โอ้ฝรั่งฝรั่งซิม
เหลือ
อะไร
มึงจะให้กูเป็นคนซิมบ่
เออ
โอ้ตำปากคุงอีกแล้วบักบ่อมึงเอ้ย
มึงมึงจะบ่นทำไมเอาเร็วๆ
ก็กูรู้ว่ามัน
ลองเบิง
เป็นของชอบของมึงแต่ว่ามึงไม่ให้แขกรับเชิญมาอย่างสเต็กบ้างอ่ะ
เอาก็นี่ไงเดี๋ยวเขากินเขาให้เกียรติมึงนะเนี่ยเอาลองดูลองดู
ขอบใจน้อง
เออเอามือเลย
น้องอะให้เกียรติกูแต่มึงอะให้เกียรติกูหรือเปล่าเหรอ
ให้เกียรติมึงเป็นคนมีเกียรติใช่ไหมอยู่ในซอยกูมึงเขาเกียรติมึงทั้งซอยแล้ว
คนละเกียรติ
เอาละ
เดินไปเดินมาเขาก็ว่ามึงไปนู่นเลยไปฝรั่งปอม
เอาไปเอาลองกินเบิ้งเป็นไงเป็นไง
อืม
เป็นไง
แซ่บแซ่บปักหามึงเอ้ย
โอ้ยแสบกระจมหามึงเอาเอาตอนนี้ส้มตำเสร็จแล้วนะครับเอาตักใส่จานเลย
ซิมก่อนซิมก่อน
เอาซิมก่อนให้เนมซิมก่อนเอา หืมเป็นไง
บูด
ตำบักหุ่งใส่บูด อ่ะเอาตักขวดใส่จานเลยครับนี่มาแล้วครับ
ใส่จานเดียวป่ะ
ฮะขวดไปโลดแล้วแต่อ่าแล้วจังแบงจังแบง ขวดลงมาเลย ขวดออกมาเลย นี่กับข้าวเรายังมีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดมาอีกทีนึงนี่แหละครับส้มตำส้มตำของกระต่ายพรรณนิภานี่เห็นไหมโอ้สีมันจะแสบอยู่เด้ครับ
แล้ว
ไปเฮ้ายกโคกออกจัดเสื้อจัดสัตว์ยกกับแก้มมา
กุดจับกุดจับ
ลุยลุยมา มาได้ครับกินข้าว โอ้ ตำบักฮวงไหม
นี่ค่ะ
สมตำไอ้ยังบ่ทันได้ซิมเด้อ
เอาต้องลองซิมเลยค่ะ
ลองซิมลองเบิง มื้อนี้เพิ่นมานั่งกินข้าวน้ำหลายครับพี่น้องครับ อันนี้บ่แม่นเฉพาะวงเดียวเด้นี่สองวงนะครับพุ่นอีกวงหนึ่งพุ่นทางนั้นเป็นนักดนตรีแม่นบ่
แม่นค่ะถ้าเป็นอาจารย์นักดนตรีค่ะ
อ๋อก็คือมาทัวร์น้ำกันโอ้เถียงหน้าผมหน่อยผดเด้อพี่น้องเด้อต้องขออภัย
พวกเขาดูกินกันอย่างมีความสุขมากเนาะ
<laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมมึงไม่มีความสุขเรื่องไง
กูต้องรอให้มึงคุยกว่ากูจะหยิบได้นี่นู่นนั่นเดี๋ยวก็หาว่ากูปางหน้ามึงไม่กองไม่เห็นอะไรเงี้ย
เอากูก็ไม่รู้นี่กูให้เกียรติมึงนั่งข้างบนมึงหรือมึงจะนั่งข้างล่าง
อ่ะมึงหยิบให้กูแล้วกันในเหลือ
เออเออ
กูหิวอ่ะหยิบให้หยิบให้
อ่ะโอเคมึงจะเอาอะไร
เอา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 
กินเออเอาพริกอะไรให้มันล่ะ
หามึง
<laughs> มันจมเก่งๆเนี่ย
เอาหมูเอาไก่
เอาส้มตำไหม
เอาหมูเอาไก่
เออใส่ไว้ประดับจานให้มันดูสวยเฉยๆแต่กินไม่เป็นส้มตำอ่ะเอามากกว่านั้น
เอาหมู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 
เอาส้มตำมากกว่านั้น
อะไรนะ
สมมึงอะไร หมูชิ้นเดียวส้มตำก็คำเดียว
โอ้ยกูคืออยากนะมึงแถวว่าย่ำใดมึงสิกลับประเทศมึงนี่ฮะ
อ้าวแต่พอกูจะกลับมึงก็ไม่ให้กลับแต่พอกูบ่นมึงก็บอกให้กูกลับ
กูมีหมูเนาะมือนี่หมูหลายเนาะมือนี่มือนี่คนหลาย
ข้าวเหนียวน้ำ
เอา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 ไปไปไป เออเอา
หมูชิ้นเดียวนี่นะ
เออเดี๋ยวกูเอาให้อีกเว้ย
อ่ะ
แนมกินไปเลยเลยจะไปฟังมัน
หมดแล้วหมู
ฮะ
หมดแล้ว
โอ้ยกูเหนื่อยนะมึงเด้เอ๊ะเหนื่อยนะมึงเด้เอาเอาเอา
ได้อีกสองชิ้น
เออเอาเอากินไป
งอกแค่
อายไทยแขกเขานะบักฮามึงคุณ แม่นแบบนี้
เฮ็ดคือบ้านเจ้าของนี่เลยครับ
เถียงหน้าอาจสิน้อยไปนิดนึงนะครับเรื่องมือนี้ศิลปิน ครับทางพุ่นอาจารย์ไพบูลย์เพิ่นพาลูกทีม กินโอ้ต้องขออภัยนะครับเรื่องเพราะว่ามัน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 เถียงหน้ามันน้อยโพด
เถียงหน้าไว้น้อยนะครับแต่ว่าพนักงานผมผู้ใหญ่โพดครับ
เพราะมันยังคือข่อยเว้าใส่ซุมหมูเจ้าซื่อๆแล้วว่าเป็นหยังคือมากกันหลายแท้นะ
บ้านบ้านเฮาเอิ้นว่าไทยคั่ว
ฮะ
แต่ว่ามื้อนี้ไทยหยังครับ ไทยคู่ไทยคู่ไพ่บุญ
เอา
คู่คือดิ
ทางพุ่นอีกวงหนึ่งทางพี่อีกวงหนึ่งนะครับทางพี่เป็นศิลปิน ปกตินี่ก็คือตอนนี้เนมกับกระต่ายเนี่ยก็คือเดินสายน้ำกัน
ครับ
คือวงเดียวกันเลยเป็นว่าไปไสก็คือไปน้ำกัน
บางงานครับแต่ละงานแมนบางก็ยังเดียวอยู่ แต่ว่าก็มีแบบไปเป็นแพ็คคู่แมนครับ
อ๋อแล้วแต่คนจ้างมันบ่
แม่ครับ
อ๋ออ๋ออยากได้แพ็คคู่สิกะ
แม่นครับ
ก็ได้ไปคู่
ครับผม
อืมตอนนี้กระต่ายนอกจากร้องเพลงแล้วเฮ็ดธุรกิจอีหยังอีกบ่
ตอนนี้ก็มีขายของออนไลน์นำค่ะ ขายเป็นพวกอาหารเสริมเนี่ยค่ะ ของหนูกับเจลรักษาสิวนะคะที่รักที่ขายอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็มีรับงานคอนเสิร์ตแล้วก็ขายของออนไลน์นำ
อ๋อมีเวลาบ่คือเฮ็ดไรอ้าวกินกินกันก็ได้กินกันก็ได้โอ้ยเพิ่นสิว่ามันข้อหอยอีกละ
ขอต้มนะ
อันนั่งนี่กินนี่เบาๆเลยค่ะ
ขอต้มนะครับ
กินอย่างเดียวค่ะ
แม่นหยังก็เอาหยัง
ต้ม
โอ้ยอย่าไปโอนอัววงพุ่นเขาเจ้านะ
บ่มันซีถุงย่างเขากินมาเบิดครับ
อ๋ออ๋อเอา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 แบ่งปันกันไปมันยังล่ะกันเฮ้ยเขาก็ยังกระเด็นออกจากปาก
ต้มต้มขอต้ม
เอายื่นกันไปก็แล้วกันครับถ้วยพ่อบ่น้อเนาะอัน
พ่อพ่อ
ครับ อันบ่แม่นครับที่เว้าเนี่ยคือว่ากินแล้วแล้วซอยกันล้างจานเนี่ยนะเว้าเล่นดอกเว้าเล่นเว้าเล่นซื่อ
กินแล้วมีไปนี่มั้งครับเนี่ย
ๆโอ้กูอยากเห็นหน้าบอกนั่นเด้ว่ะไปแล้วบ่
เล่นตลอดได้อยู่เนี่ย
เออครับตอนนี้ก็คือคิวงานแท้สิบ่มีคิวว่างมั้งแม่นบ่
โอ้ยก็
เพราะว่าต่อไปนี่จะได้ดำหน้าด้วยครับ
แม่ค่ะ อันคิ้วดำหน้าค่ะ
อ๋อมีคิวดำหน้ามีตัดอ้อยพร้อมแม่นบ่
ปลูกมันก็มีค่ะ
โอ้ยศิลปินห่างนี่เขาเป็นยากจะไปเป็นเด้อเป็นศิลปินเรายังสิมาหาดำหน้าอยู่ได้เฮ็ดหน้าอยู่บ่โต
เฮ็ดอยู่ครับ
ต้มมาแล้วต้มมาแล้ว
ต้มต้มต้มเอาว่างโอ้ตำบักฮุงเพิ่นก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อครับตำบักฮุง
ขอซ่อนนะ
ต้องกินมาเลยค่ะ
ฮะยังบ่ทันได้กินอยู่ค่าแต่เว้าลองเบิ่ง
ขอซ่อนนะครับขอซ่อน
ผมต้องซิม
ครับโอ้ยนี่มันมันซ่อนแล้วเนี่ย
อันทับพี่นั่นน่ะ
เป็ดเป็ดเนี่ยนี่เอามากินแล้วเอามาถวาย
มันอันไงพวกจานเอาไหม
โอ้ย
คือพ่อหั่นเป็ดเนาะ
โอ้ยเอาออกไปมัน
บักนี่ก็ยากน้ำเป็ดบักนี่ก็ยากน้ำซ่อน โอ้ยเนาะสูเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลวดก็ได้
เอาไก่นะ
ฮะ
ไก่ไก่
เอามันยังละซ่อนกูอยู่ใส่ละบัดเอาข้าอยู่ตำบักฮุงนี่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวซิมตำบักฮุงเพิ่นลองเบิ่งก่อนตำบักฮุงเลย
มีทุกอย่างเลย
วางมือบ่สมัคร
เป็นยังไงค่ะ
แซ่บ
กินแล้วผมรุนทันทีเลยค่ะ
เออ
แซ่บ
แล้วตำขายได้เลย
ขายบกรเนี่ยบ่ครับ
งาน อยากให้เขาเล่นมุกอยู่บ่
เดือดเด้ การส่งให้
อยากย่องเพื่อนเนี่ย บ่บ่อีนี่สมตำต้องเป็นแบบนี้แบบเปรี้ยวออก ออกรส เปรี้ยวหวานเนี่ยจังไหม
ครับ
หวานผงชูรสบ่ค่ะ
มา รู้สึกว่าสีมีอยู่ดิ สีเหนียวเหนียวน้ำลายแล้ว
เริ่มอยากกินน้ำบ่อยๆแล้วเหรอครับ
อืม แสบอยู่แสบอยู่แสบอยู่
แสบท้องนะครับ
เอามือนี้ย่ำมือเว้นมือนี้สิเดินทางยังก็ยังก็ตัวยังก็บ้างครับ
แสบท้อง
ฮะ
แสบท้อง
อ๋อแสบท้องครับผม
นี่มุกหรือไม้แกงครับ
ทางผม
ไม่ได้แสบท้องอย่างเดียวเด้
มันยัง
แสบหัวใจว่ามึงคือพวกตาไก่ให้กูแดกวะ
มันมีไก่ที่ไหนอ๋อนี่อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็ดนี่บ่ให้หักคอแล้ว
อ๋ออ๋อไปไปไปเออ
หักคอเป็ดนี่เราจะบาดนะผมกล้า
เป็ดนี่เอามาจังสี่เลยมันว่านี่เป็ดนี่ตกลงนี่
เออมาถวายมึงไงเหลือ
มึงยังมันบอกว่าชดนะบอกทาง โอ้ยเป็ด
เจ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเจ้าก็รู้จักวัดทวงถวายแล้วเจ้าอยู่เจ้าปีเราไทยเนี่ยเจ้ากลับบ้านไอ้เที่ยอยู่บ่
มันอยู่ในห้องยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
มึงซีแปลกใจอย่างอะปักลา บ้านกูก็มีเหตุผลคือกันนะ
เป็ดคือบ่พากันสับวะโอ้ย
มันมันจะเบิดมันจะเบิด
เออเอามาถวายคือมันวานล่ะกูว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีสีให้
ถูกแล้วครับ
อันนี้บ่มันได้กินง่ายๆเด้อนี่
เป็นยังครับ
กูว่าซุหมู่นี่ไปพักอยู่โรงแรมใดเขาก็ลั่งไหวสารแน่นอนแล้วพากันลักมากนี่มันบ่
เหลือเหลือ
ฮะ
มีดกับมีดนะ
เอา เอา
สนตีน
อะไร
สนตีนเนี่ยเหลือ
เอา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 โอเค
เอ้า เอ้าคุณจะเอาสนตีนไม่ได้เหรอ
เอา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 โอ้ยกูอยากนะมึงเด้อ เอา
เออกูให้มึงกูให้มึง
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวกูยังบ่ทันได้คุยกับแขกอยู่เนี่ยบักห่า
คุยคุยดิ
เออ เอาเอาเป็ดฉีกเลยเด้อฉีกเลยเด้อเอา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 มาให้กระต่ายมันเอา
งานรถได้ขี่กับรถ
เอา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 ล่ะ
ขอบคุณค่ะ เจ้าบ้านกินเลยเด้อค่ะเจ้าบ้าน
บ่เป็นหยังอยู่
จ้อยบ่แล้วค่ะ
แปดโมงอะ
ว่างหันปวดแขวกินหยังบ่ได้มันก็เลยจอยปกติเราก็คืออยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดกันเนี่ยสองคนนี่
หนูอยู่เมืองเลยเลยค่ะอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อ
นั่งเฮ็ดเฮียนอยู่นั่นเลยค่ะ
อยู่จังหวัดเลย
แม่นค่ะ
อืมก็คือถ้ามีงานในกรุงเทพกับไปกลับเอาขึ้นเครื่องเอา
แม่นค่ะ
ยังว่าล่ะตอนนี้ไปอยู่ไสมันก็บ่ไกลบ่ไกลดอกขอให้เฮามีรถมันบ่ล่ะอยู่ไกลเนี่ยก็ขึ้นเครื่องเอายังเนมก็อยู่ขอนแก่นบ่คืออยู่ในกรุงเทพ
อ่าขอนแก่นครับอยู่ขอนแก่นเป็นหลัก
อ๋อ
แม่นครับถ้ามีงานในเมืองก็ค่อย นั่งรถหรือว่านั่งเครื่องครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาก่อนไปก่อนไปก่อนสิอิ่ม
มาถามเราบอกค่ะแล้วกินอย่างเดียวเลย
จากแล้วเห็นมันกินอย่างเดียวเนาะก็บ่อยากถามมัน
ก็มันแซ่บเนาะกระต่ายเราตำแซ่บ มึงถามผู้อื่นรถไอ้
เออบักตองมันพอกันดูดูยุ่นนะ เอาถามก็ได้เดี๋ยวแฟนครับบักตองสิสิว่าเอาเอ้ยไหมตัวนั้นซื้อไหมตัวเนาะ
ไหมทองคำครับ
อ่าซุมื้อนี่สำบายดีป่ะไหม
สบายดีครับผม
โอเคถามเดี๋ยวนะครับเด้อ
โอ้ยก็ถามหลายๆคือเพิ่นนี้
เอาเดี๋ยวก่อนไป กระต่ายเบายังกับแฟนครับพี่น้องไอ้นะเอา
ค่ะกับมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ให้มากินข้าวนำ <laughs> เพราะว่าหาหม้องกินข้าวบ่มีเลยค่ะ
มันมีอยู่แหละอยู่ในเมืองแต่ว่าบรรยากาศจังซี่บ่ค่อยมี
แม่นค่ะ
เออมากกับส่วนสิได้กินให้มาซับตำให้มาซับบักฮุ้งเองพุ่นเด้เป็นไดล่ะ
สับบักหุ่งเองตำเองค่ะ
เออ
แล้วก็กินเอง
กวดกวดบ้านให้พร้อมกวดเถียงนาให้พร้อมหมดแล้ว
แม่นค่ะ
ล้างถ้วยน้ำ
เออเดี๋ยวจังน้อยพากันล้างถ้วยน้ำเลยเด้อ
อันนี้คือส้มตำรสชาติจังหวัดเลยคะแนว
เออ
บุย
นะงงไม่รู้จักคะแนวเขาดิ
ผมมุ่นแน่นผมมุ่นแน่น
นะถามน้องถามน้อง
คะแนวแปลว่า
แนว
คะแนวภาษาเลยแปลว่า
แม่นบ่ใช่แล้วไอ้สุด
แนว
มึงไปได้มาแต่ไสเนี่ยบักนี้
อ้าวกูจังหวัดเลยเนาะ
จังหวัดเลยเขาว่า
คิดว่ากูได้จังหวัดภาษาเลยจากจังหวัดสุราษฎร์บ่
บักหามเอ้ยอ๋อมันได้ภาษาเลยอยู่ ไปตลาดไปซื้อผักกาดมาแกงใส่เคียด
เออ
ต่อต่อเป็นตะขี้เดียด
เป็นตะกี้เดียด
แกงเคียดใส่ผักกาด
เก่งเกียดใส่ผักกาด มึงว่าอีหยังก็บอกฮู้จัก
กูสอนไปเรื่อยแล้วเอาเนม
ครับ
บอกกับพี่น้องไอ้นะ
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีไหม
บอกภาษาขอนแก่นมึงบ่ต้องไปเรื่อยน้ำเขา เอา
<coughs> มาไหนครับ
เอาก็ฝากงานกับของตัวพี่น้องเอ้ยไปเล่นใส่กับซอยไปเบิ่งน้ำ
พี่น้องเอ้ยไปเล่นใส่กับซอยไปเบิ้งเลยเด้อครับเด้อวางไหนครับ
เออ หาแดกดาบ
เอ้า
เหมือนคำ
ก็ว่าถูกเลย
ก็ ขอฝากได้ด้วยครับฝากเนมสุรพงษ์มาในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านด้วยนะครับ อันกะลูกหลานคนขอนแก่นครับพี่น้องครับ
อืม
หลากหลายบทเพลงครับ search เข้าไปใน YouTube ครับ เนมสุรพงษ์ครับ
เบ้าเหนือเนาะทางบ้านโตแมันบ่
นะครับซุ้มแพ้ครับ
ซุ้มแพ้ไสยภูมิ
ชัยภูมิผมผมเป็นลูกครึ่งเนี่ย
ภูเขียว
อ่าผมเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งใส
ขอนแก่นชัยภูมิ
อ๋อ
เหมือนลูกครึ่งมานี่
มันเคืองมึงไหนวะ
เอากับพ่อ
อ๋อเคืองคนละจังหวัด
แม่น
อ๋อเคืองคนละจังหวัด
นิดหน่อย
พ่อกับแม่เจอกันตรงชายแดน
เออ อย่ามีช่องว่างให้มันเบาด้วยพวกนี้มันด่าเนี่ยเอาเนมสุรพงษ์นะครับเด้อพี่น้องครับแล้วก็มีน้องกระต่ายมือนี้มากินข้าวเที่ยงน้ำกับพร้อมกับทีมงานเข้าเจ้าก็ต้อนรับครับพี่น้องผู้ใดไปมาหาสู่จากพี่น้องสายอีสานบ้านเฮามากอะถ้าผมว่างกะโอเค ถ้ามันตรงกันก็แวะมาไม่แวะเวียนมากินข้าวน้ำกันนะครับแน่ๆมาหมองนี้ได้กินตำบักฮุงแน่นอนครับ
เพลงเพลงเพลงอยากฟังเพลงเพิ่นไหม
ฮะ อันไหนก่อน
อยากฟังเพลงเพิ่น
เพลงอ๋อเพลงนี้
เออเพลงดังเพิ่นไหม
เอาเพื่อ เอาฝากคนละท่อนคนละท่อนเอา
เออเพลงอีหยัง
เอาเพลงเพลงโตกัน
คนละตอนเพลงโตก่อน
อ๋อ
เออแล้วกินเขาวอยู่
เออให้เขากินให้เขากินเขากันเอาหนึ่งเพลง
บ่ได้ยอเดี๋ยวบอกพริกติดแขวบ่ครับ
จากใจอ่ะ
บอกพริกติดแขวบ่
เอาพริกที่แขว
มีบ่
บ่มีบ่มีบ่มีเช็คแล้วเช็คแล้วเอา เอา
บ่ได้ยอ บอกจากใจ ว่ามักหลายและถูกใจแต่เจ้าพอแล้วครับมันสิได้
โอเคพอแล้ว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  แต่เมียเถาว่ามันได้ยันลิขสิทธิ์ กระต่ายกระต่ายอ่ะอ่ะ ไอ้มักเพลงนี่ไหมเพลงที่ตายห่วงตัวละครลับคนนั้นเป็นไพ่
ใครก็มักเพลงนี้นะ
มึงลองได้ปะ
กูเหรอ
เอาตัวละครลับเอา
อ่ะ ตัวละครลับคนนั้นเป็นไพ่
กินกินกินเออนั่งกินนั่งกินนั่งกินไปโอ้ ยังมันอยากเป็นน้ำเขาหางเลย เอาให้กระต่ายดีกว่าเอาเอา
เอาเพลงเมื่อกี้มันมา
เอาเพลงเมื่อกี้
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดให้ใจอายบ่คือเก่ามาเปลี่ยนบทฮักของสองเฮาให้มันเศร้ามันมองมันมา
อ่า อ่ะพี่น้องครับฮะ
โอ้ยเพลงเขาดิแม่ เพลงผมนะ
กูโหอยู่ตั้งแต่มึงบอกว่าให้ลองคนละท่อนคนละท่อนมานะ
ใช่ครับ
เอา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 ตองเอาเพลงมึงอ่ะหนึ่งเพลงเลยที่คนจำได้เลยที่คนลองออกมาปั๊บพี่น้องบอกว่าเฮ้ย นี่มันเจ้าของเพลงนี่วะเอาเพลงไหนเอา
ขี้เพี้ยครับคิดถึงหน้าเมียอีตอนโทกิกคิดถึงหน้ากิ๊กลีตอนฟุ้งซ่านแอบพากิ๊กแล้วไปเที่ยวเมืองการให้เมียเฝ้าบ้านอยู่ที่อุบลพากิ๊กแล้วไปกินพิซซ่ากลับมาแล้วหอยละเหียแต่เราก็ต้องพาเมียไปกินขี้เพี้ยลานลาบอุบลโอ้ยนอ โอ้ยนอโอ้ยนอคิดฮอดอุบล
ไอ้มึงบอกว่าทอนเดียว
เฮ้ย
เอาก็บอกให้ลอง
มันจะไม่มีเวลาเหลือให้กูลองไงดิ
เออ
เพลงจอนก็มี
จอนก็มี
เพลงจอนนี่
มีปะ
มีมีมึงเออมึงฟัง
เอาเอา
นี่ภายใต้สังกัดของกูเองกันดานเรคคอร์ด
โอเคเอาเอาให้ได้เด้อมึง
เอาเอาเอา
จอน
ติง
ติงลิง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 ตกสางหางสานจิงลิงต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 ิง
นอนสละ นอนสละ
อะไรก็มึงบอกว่าทอนเดียว
เฮ้ยอีกอีกหน่อยอีกหน่อยกูกำลังชอบมึงชอบนอนสละ
ลองต่อได้ตังค์ไหม
เออได้ได้
โอเค นอนศาลาหลับตาพอสิก้มคันบอนนอนพี่เป่าจกตับคันบอหลับพี่ปอบจกใต้ติงลิงติงลิงติงลิงติงลูกหลับแล้วสีสีแม่มันเด้อ
สีแม่มึงอะนะ พอแล้วพอแล้ว
ไหนมึงบอกว่ามึงชอบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอามือนี้ลาพี่น้องเพียงสำนีนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับไปก่อนครับ พี่น้องสองคนนี่น้องก็สิไปตั้งจังหวัดต่อแม่นบ่
ไปเล่นงานต่อ
อืมไปเล่นงานต่อเอาต้องนั่งอยู่กูเด้อมื้อนี้เด้อ
อยู่ครับ
เอาซอยกูตัดหญ้า
โอ้ยก็ให้เฮ็ดแนวดีก็ได้เนี่ย
น้องๆไปต่างจังหวัดเหรอ
ใช่
เอาเอาเป็ดไว้นี่นะ
โอ้ห่วง
ยังห่วงกิน
ไม่ได้ห่วงคน
เอาไปก่อนครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ